สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกทุกท่านนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคนไทยจะลงให้วันละสี่คลิปนะครับวันละสี่คลิปนะ สี่รอบนะครับคนไทยเช้าคนไทยเที่ยงคนไทยบ่ายคนไทยเย็นนะครับแยกคลิปนะ <laughs> ตอนนั้นรวมคลิปกันคนดูน้อยอ่าก็เลยแยกคลิปดีกว่ามันจะส่งผลให้อาจารย์พอมีค่าอยู่ค่ากินค่าไฟค่าน้ำเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยๆเสริมกันนะครับประมาณนี้นะถ้าทำในชุดคลิปเดียวเนี่ยอาจารย์รายได้น้อยบางท่านจะพูดง่ายๆนะครับอ่าเป็นคนพูดตรงๆ พูดออกมาจากใจจริงนะครับรักก็คือรัก เลิกก็คือเลิก <laughs> แต่ไม่มีวันที่จะเลิกกับใครก่อนนอกจากถูกทิ้ง ถูกให้เขาเลิกก่อนทุกทีเลย อืมสายันสัญญาถึงได้อกหักบ่อย <laughs> โมโมโม พูดไปหัวเราะไปบางคนก็ไม่ชอบนะ บางคนก็ไม่ชอบนะคนที่พูดไปหัวเราะไปเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบ แต่ส่วนมากจะชอบ <laughs> พูดไปหัวเราะไป อารมณ์ดีอารมณ์ขันไปอย่างนั้นแหละแต่เบื้องลึกพอลงจากเวทีการแสดงเท่านั้นแหละเศร้าเหมือนเดิม <laughs> เอาจดไปนะครับไม่ต้องมาฟังเสียง รบกวนโสตประสาทนะ หุ้นไทยบ่ายนะครับห้าหกเจ็ดนะเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับอืม เน้นที่เจ็ดก็ดูเจ็ดนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองหกหกหกห้าห้าหกนะครับ ขออภัย ขออภัยนะครับลืมกินยา มันเลยหัวเราะตลอด เดี๋ยวบางวันก็มานั่งร้องไห้ให้ดูหรอกบางวันก็หัวเราะบางวันก็ร้องไห้ได้แต่ยาที่เราจะกินเข้าไป หมอจ่ายยาต้องไปโทษหมอนู่นอย่ามาโทษอาจารย์นะ บางวันก็หัวเราะบางวันก็ร้องไห้ อาจดแล้วยัง จดแล้วยัง จดพอแล้วยัง <laughs> รอบบ่ายนะครับรอบบ่ายนะพบกันใหม่อีกทีก็รอบเย็นนะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับวันนี้ มีเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ